จีนไทยฝรั่งเรามาจับมดแดง จีนไทยฝรั่งเรามาจับมดแดง มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อกัดผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง มดแดงกัดแข้งกัดขา กัดเสื้อกัดผ้า ตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง ไป หัวหินละเป็นถิ่นมีหอย หอยย้อยต่างๆ ดูแลหน้าตาดีมีสตางค์ อาละวะ ดูแลหน้าตาดีมีสตางค์ จีนไทยฝรั่งเรามาขึ้นรถไฟ จีนไทยฝรั่งเรามาขึ้นรถไฟ รถไฟไม่ใช่รถเจ๊ก มันทำด้วยเหล็กอะชึกฉักชึกฉัก รถเจ๊กไม่ใช่รถไฟ มันทำด้วยไม้อะกอกแกกกอกแกก อีกรอบครับ รถไฟไม่ใช่รถเจ๊ก มันทำด้วยเหล็กชึกฉักชึกฉัก รถเจ๊กไม่ใช่รถไฟ มันทำด้วยไม้อะกอกแกกกอกแกก อ้าว